มาดูกันอีกเรื่องค่ะเรื่องของการจับยาบ้ารายใหญ่เลยนะคะในพื้นที่จังหวัดเชียงรายค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จังหวัดเชียงรายค่ะได้ยึดยาบ้าได้เกือบ2ล้านเม็ดเลยค่ะคุณผู้ชมในพื้นที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายพร้อมกับผู้ต้องหาอีก2รายขณะที่มีการลักลอบนำยาบ้าเข้าฝั่งไทยตามแนวชายแดนเพื่อส่งให้ลูกค้าค่ะ พลตำรวจโทปิยะตะวิชัยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5ได้แถลงผลการตรวจยึดยาบ้า 1,602,000 เม็ดในพื้นที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายภายหลังค่ะตำรวจเชียงรายสืบทราบว่ามีการลำเลียงยาเสพติดล็อตใหญ่จากพื้นที่ชายแดนภาคเหนือตอนบนสู่พื้นที่ตอนในของประเทศนะคะจึงได้วางกำลังและสะกดรอยติดตามกลุ่มเครือข่ายของยาเสพติดค่ะเก่งนะเจ้าหน้าที่ตำรวจเก่งจริงๆ
ค่ะ
จนเมื่อวันที่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมานี้เลยค่ะตำรวจได้ขับรถไล่ตามรถยนต์ต้องสงสัยเป็นรถยนต์เก๋งทะเบียนกไก่ออ่าง8674 เชียงรายพบกระสอบฟางคละสีวางเรียงกัน 14 กระสอบบรรจุยาบ้าทั้งหมดเลยค่ะที่ถูกยึดได้พร้อมควบคุมตัวผู้ต้องหาได้1คนมาทำการขยายผลและสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้เพิ่มอีก1รายค่ะพร้อมกับยึดรถกระบะทะเบียนผอพึ่งขอไข่2727 เชียงรายมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมติดตามข่าวภาคเหนือของเรา เราจะได้นำเสนอข่าวเกี่ยวกับการจับกุมยาเสพติดเนี่ยบ่อยครั้งมากๆตั้งแต่ช่วงต้นปีมาจนถึงเดือนนี้มิถุนายน
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาค 5 จับกุมคดียาบ้าได้มากถึง 24,824 คดีค่ะ ผู้ต้องหาจำนวนทั้งสิ้น 20,504 ราย ยึดยาบ้าได้บ้างถึง 135 ล้านเม็ดนะคะ ยาไอซ์อีก 712 กิโลกรัม เฮโรอีน 47 กิโลกรัม ฝิ่น 142 กิโลกรัม เคตามีน 126 กิโลกรัมค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถยึดทรัพย์ได้มากถึง 540 ล้านบาทนะคะ
โอ้โห